สวัสดีครับ พบกับผมแม็กวินครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่เมื่อคืนที่ให้ไปครับ ผมบอกแล้วครับว่าโซเซียดาดครับยิงไม่ข้ามอย่างแน่นอนครับ1-1ครับเป็นยังไงล่ะสำหรับเมื่อคืนนี้ ผมบอกแล้วครับว่าตามเป้าที่วางไว้อย่างแน่นอนครับ วินกันมา 2 วันติดๆแล้ว และวันนี้ผมก็มีมาให้อีก 1 คู่ครับ เป็นบอลครับโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับผมเป็นทางด้านของฟาเรนเซ่นะอันดับที่ 10 ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าครับ อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับผม ทั้ง 2 ทีมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เคยเจอกันมาแล้วครับ 1 ครั้งในนัดที่แล้วนะ เป็นทางด้านของฟาเรนเซ่นะ บุกไปเอาเสมอมาได้1-1ครับผม แบกแต้มกลับบ้านสวยๆนะครับ 1 แต้ม แล้ววันนี้ครับเป็นเจ้าบ้านครับ นัดล่าสุดครับ เอาเสมอกับวิกตอเรียมาได้1-1เช่นกันนะและตัวผู้เล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านครับดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าไม่มีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเลยสักตัวครับและไม่มีตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนเลยนะครับผมวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าลงกันอย่างเต็มเครื่องครับวันนี้นะและเป็นงานหนักของทางด้านผู้มาเยือนนะครับผมถึงแม้ครับผู้มาเยือนจะเพิ่งเอาชนะมาได้ในนัดล่าสุดนะแต่ฟอร์มการเล่นฟอร์มการไปเยือนของเขานะ ตลอดซีซั่นที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มซีซั่นเขาไม่เคยชนะใครเลยครับแม้แต่นัดเดียวนะครับผมและตัวผู้เล่นของเขาครับยังขาดตัวผู้เล่นไป1ตัวอย่างควรนะครับเป็นตัวผู้เล่นกองกลางครับที่ยังบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะครับผมและราคานะครับเทไปทางด้านของผู้มาเยือนครับเปิดมาที่ 1.5 ในตอนนี้นะครับผมมองว่าแพงเกินไปนะครับนะ เรามาดูทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมมองว่าด้านเจ้าบ้านเนี่ยมีความพร้อมของตัวผู้เล่นครับผมเป็นสนามที่เขาคุ้นเคยนะแล้ววันนี้ครับโมเมนตัมหลายๆอย่างเลยครับเอ็นไปทางด้านของเจ้าบ้านอย่างมากเลยครับแล้วด้วยราคาที่เปิดมาแพงขนาดนี้ครับผมบอกเลยใครจะไปครับใครจะไปฝั่งผู้มาเยือนไปเลยครับวันนี้ครับผมชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟาเรนเซ่ครับใครตามผมนะบอกเลยครับวินกันเป็นวันที่3ครับ3วันติดๆอย่างแน่นอนนะและสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มครับหรือว่าแนวทางในการนำเล่นหรือว่าแนวทางฟุตบอลแม่นๆอย่างผมนะครับผมแนะนำครับให้ปัดขวาครับกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้ได้เลยครับขนาดม้าที่ว่าเร็วครับยังต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ